วันนี้เราจะมารีวิว contour bronzer กันนะคะ Top Notch ของเรา ห้า ตัวด้วยกันค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะก็คือ Benefit Hoola ค่ะตัวนี้ คือใช้จน hit pan แล้วจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาค่อนข้างดีนะเกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อจะนุ่มเลย แต่ว่าสีเขาจะออกแบบ ติดส้มมากหน่อยนะนะคะ warm tone หน่อยอะไรเงี้ย ตัวนี้จะถือว่าใช้เป็น bronzer เลยนะคะ เป็น bronzer ที่ใช้แบบทำให้หน้าดูบรอนซ์นะคะ ดูแบบไม่แดดแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ถือว่าดี ตัวต่อมานะคะ Make Up Forever ค่ะ ตัวนี้เป็น Artist Sculpt ตัวนี้ก็ hit pan เหมือนกันค่ะนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสี cool tone นะนะคะ ซึ่งใช้เป็น contour เลยได้เลยนะคะ สีเข้มแบบนี้เห็นไหมว่าเขาออก cool tone เลยนะคะ จะไม่มีติ่งแบบความ น้ำตาลหรือส้มหรืออะไรมาผสมเลยนะคะสำหรับตัวนี้ใช้ sculpt หน้านั่นเองก็คือใช้ทำแบบเงา ใช้ทำแบบ ทำให้หน้าเล็กอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแสงคล้ายๆแสงธรรมชาติเลย ตัวต่อมานะคะเป็นนี่ค่ะ Dior Forever Nude Bronze นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น bronzer สี bronzer เลยเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อแบบฝุ่นนะคะ ซึ่งเนื้อเขาค่อนข้างที่จะออกแบบออก powdery มากๆเลยนะนะคะ เนื้อจะแบบ powdery มากๆ แห้งๆเลยนะคะ แต่ว่าเกลี่ยง่ายเนาะแต่เรารู้สึกว่าสีของ Dior อ่ะอาจจะต้องขุดขึ้นมาเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ กว่าที่เราจะเห็นสีบนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ แต่ว่าสีอ่ะถือว่าสวยเลยนะคะ ปัดออกมาแล้วคือจบเลยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มตัวไหนอีกแล้ว ต่อมานะคะตัวที่เพิ่งได้มาแล้ว love เลยทันทีนะคะ ก็คือ วาย เอส แอล All Hour Hyper Bronze นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเนื้อแบบค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับ Dior เมื่อกี้คือเป็นเนื้อ powdery เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าสัมผัสแล้วเราจะรู้ว่าเนื้อเขาจะมีความนุ่มกว่านะคะ สีจะออก warm tone มากๆ แล้วจะสังเกตเห็นว่าพอเราดึงสีขึ้นมา สีมันจะออกมาง่ายกว่าของ Dior เมื่อกี้เนาะตัวนี้เกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ไม่ทำให้การแต่งหน้าของเรามันดูแบบ มี layer เพิ่ม แล้วก็ไม่ทำให้ดูcakey นะคะ สีชัดเกลี่ยง่าย แต่อย่างที่บอกว่าออก warm tone นิดนึง ตัวเนี้ยจะไม่ผสมน้ำหอมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการ bronzer สีสวยๆ ที่มันไม่มีน้ำหอมมาตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวของ Dior ตัวนี้ค่อนข้างผสมน้ำหอมหนักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของน้ำหอมในเครื่องสำอางเท่าไหร่สำหรับคนที่ซีเรียสไป วาย เอส แอล ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะที่ชอบมากมากๆในตอนนี้นะคะก็คือนี่ Dolce and Gabbana นะคะ Face and Eye Match ตัวนี้เนื้อเขาจะนุ่มเลยนะคะ buttery เลยนะคะ ใช้คำว่า buttery ได้เลยนะคะ ตรงนี้คือเขาแตกน้องๆแตกเราก็เลยเอามาอัดอัดอัดเนาะใหม่นะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้เนาะว่าเนื้อดีมากเนื้อแบบนุ่มละมุนเกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อเป็น butter เลยนี่สีสวยถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการ bronzer ดีๆ สักตัวหนึ่งนะคะ เราให้ตัวนี้นะคะเป็น top tier ของเรานะคะ เป็น number one เป็น the best ที่สุดในกระเป๋าเครื่องสำอางเราตอนนี้เลยค่ะ